สวัสดีเจ้า วันนี้ใค่อยากต๋ำหมากกระท้อนใส่น้ำปู๋เนาะ อากาศฮ้อนๆ กิ๋นเปรี้ยวๆ มันสดชื่นนะเจ้า อันนี้เฮาก็เอามาปอกเนาะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะสับนะเจ้า เอามาสับๆๆ หื้อมันละเอียดนะเจ้า เดี๋ยวเฮาต๋ำมันจะง่ายเนาะ มันจะเข้าพริกเข้าเกลือได้ดีนะเจ้า สับเสร็จกำเดียวเฮาก็จะซอยนะเจ้า หั่นซอย แต่ซอยหยาบๆ นะเจ้า ซอยหื้อมันแบบบ่เป๋นชิ้นใหญ่ๆ บ่ดายนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะลงครกไปเลยนะ พร้อมเมล็ดนะเจ้า เม็ดกระท้อนนี่ลำๆ เนาะ แต่ห้ามกลืนเนอะ มาดูเครื่องกั๋น ใส่พริกแต้ลงไป ตามด้วยหอมกระเทียมนะเจ้า โขลกให้ละเอียด ก็เดี๋ยวเฮาก็จะใส่กะปิลงไปนะเจ้า กะปิปะฮาเนาะ อันนี้ก็ใส่กะปิลงไป 1 ช้อนพูนๆ นะเจ้า ตามด้วยน้ำปะฮาต้มสุกเนาะ อันนี้เป๋นปะฮาสุกแล้วนะเจ้า แล้วแต่เนาะ ใผมักดิบก็ใส่ดิบก็ได้เนาะ อันนี้ใส่ไปสัก 2 จ๊อนนะเจ้า ใส่นักแล้วมันจะเก็ม ใส่ปะฮาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยน้ำตาลนะเจ้า บ่าเติ๋นมันจะเปรี้ยวสักนิดนึ่งนะเจ้า ใส่พอประมาณเนาะ ใส่ไปสักจ๊อนนึ่งนะเจ้า นี่ตามด้วยผงชูรสนะเจ้า ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลายนะเจ้า ใผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะเจ้า อันนี้มาคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า ก็เอากระท้อนใส่ลงไปเลยนะเจ้า ใส่ไปทั้งเม็ดเลย โขลกไปพร้อมกั๋นเลยนะเจ้า
อาบน้ำได้หนึ่งรอบ
อันนี้ก็มาซ้ำๆ โขลกๆ นะเจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นเนาะ พอละเอียดพอประมาณแล้ว เดี๋ยวเฮาค่อยใส่น้ำปู๋นะเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า กระท้อนละเอียดแล้วก็เอาน้ำปู๋ลงไปคลุกเคล้านะเจ้า ใส่พอประมาณเนาะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า ใส่นักมันจะดำแล้วมันจะเก็มตวยนะเจ้า น้ำปู๋มีรสชาติเค็มเนาะ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า เรามาชิมรสชิมชาติดูนะเจ้าว่าโอเคก่อเนาะ กิ๋นคนเดียวตักจิ้มจากครกได้เลยนะเจ้า <laughs> โอเคแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลยนะเจ้า ตำบ่าเติ๋นง่ายๆ เนาะ แก้อากาศฮ้อนๆ มันส่วงดีนะเจ้า หน้านี้หน้ากระท้อนนะเจ้า เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตำกระท้อนใส่น้ำปู๋พร้อมเสิร์ฟ ไว้เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า